ครับ วันนี้สวัสดีครับ วันนี้เช้าวันจันทร์ที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ครับ เวลาประมาณสัก แปดนาฬิกาครับ ที่ โคกหานครับ จะไปดูจะวันนี้จะพาไปดู การขุดโคกหนองนา ของโคกหานแปลงแปลงใหญ่ สิบห้า ไร่ ซี แอล เอ็ม ครับ ว่าความคืบหน้าเป็นยังไงถึงไหนแล้วครับเดี๋ยวจะพาเดินไปดูนะครับ นี่ครับ หลุมขนมครก เสร็จไปแล้วครับลูกนี้ ครับหลุมขนมครกนู่น นี่ก็เป็นทางยาว เป็นทางยาว เป็นคลองไส้ไก่ครับ ต่อจากหลุมขนมครกแล้วก็ไปเชื่อมต่ออีก เชื่อมต่ออีกลูกหนึ่งหลุมขนมครกอีกลูกหนึ่งครับ อันนี้ก็เป็นบ่อใหญ่ ลึกเจ็ดเมตรครับเจ็ดเมตรกว่ากว้าง กว้างสี่สิบสี่เซสี่สิบสี่เมตรยาว ยาวประมาณสี่สิบเจ็ดเมตรครับลึกเจ็ดเมตร ครับอันนี้ เป็นคันครับคันกว้างไว้ปลูกต้นไม้ ครับ กำลังปรับแต่งขอบของ คลองไส้ไก่อยู่ครับ นี่ครับคลองไส้ไก่ นี่ครับคลองไส้ไก่จะไปเชื่อมต่อกับ หลุมขนมครกอีกลูกหนึ่งครับ นี่ครับกำลังขุดอยู่ ครับดูกว้างๆครับ นี่ลูกหนึ่ง อ่าหลุมขนมครกที่ไปเชื่อมต่อกับคลองไส้ไก่เส้นที่ขุดไว้แล้วครับ
เมื่อเขาไม่ได้รักเรา แล้วเราจะร้องไปเพื่ออะไร
นี่ก็เป็นไส้ไก่ เส้นหนึ่งครับ ที่ไปเชื่อมต่อกับ
เมื่อเขาทิ้งเราไป
ลำห้วยครับ
ตัดใจ
นั่นครับ
แล้วเดินถอยออกมา
ลำห้วยเดิมครับ
อย่าไปเสียเวลาเสียน้ำตา กับไอ้คนที่มันไม่เคยมองเห็นค่า เสียเวลาเปล่า เสียน้ำตาเปล่า ปล่อยเขา ไป
นี่หลุมขนมครกลูกใหญ่
เมื่อคนที่เรารักมันไม่ได้เสียใจไอ้คนที่เสียใจมันก็เป็นแก่ตัวฉัน เมื่อคนที่เราห่วงมันไม่ได้ร้องไห
นี่เส้นของไส้ไก่ที่
้
ต่อกับ
คนที่ใจสลายมันขอเพียงแก่ตัวฉันเสียเวลาเปล่า
ลำห้วยเก่า
เสียน้ำตาเปล่า ปล่อยเขา ไป เสียเวลาเปล่าเสียน้ำตาเปล่า ปล่อยเขา ไป
นี่ครับคนอัจฉริยะ เป็นทั้ง ขับแมคโครทั้งอัจฉริยะคนเดียวกันครับเป็นทั้งช่างช่างเอกลูกน้องครับ
อย่าไปเสียเวลาเสียน้ำตา กับไอ้คนที่มันไม่เคยมองเห็นค่า มันเสียเวลาเปล่า มันเสียน้ำตา เปล่า ปล่อยเขา ไป เมื่อคนที่เรารักมันไม่ได้เสียใจไอ้คนที่เสียใจมันก็เป็นแค่ตัวฉันเมื่อคนที่เราห่วงมันไม่ได้ร้องไห้คนที่ใจสลายมันก็เพียงแค่ตัวฉันเสียเวลาเปล่า
ไล่หิน อ๋อ
เสียน้ำตา เปล่า ปล่อยเขา ไป เสียเวลาเปล่า เสียน้ำตา เปล่าปล่อยเขา ไป
เมื่อคน ที่เรารักมันไม่ได้เสียใจไอ้คนที่เสียใจมันก็เป็นแค่ตัวฉันเมื่อคนที่เราห่วงมันไม่ได้ร้องไห้คนที่ใจสลายมันก็เพียงแค่ตัวฉันเสียเวลาเปล่าเสียน้ำตาเปล่าปล่อยเขาไป
เสียเวลาเปล่า เสียน้ำตา